สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับอู่ช่างทันอู่บ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้รับเข้าใหม่อีกหนึ่งคันจ้าเป็นรถกระบะนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูอู่บ้านๆนะคะ ลูกค้ามาตามเพจ Facebook ของอู่บ้านๆนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ กับวันหยุดยาวของเพื่อนๆอีกหลายๆ คนนะคะ แต่ว่าอู่ช่างทันเราไม่ได้หยุดนะคะ เปิดทำการรอรับรถลูกค้าเข้าอู่ทุกๆวันเลยนะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปของอู่บ้านๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปงานทำสีหรือว่างานแต่งซิ่งนะคะหรือว่างานเคาะปะผุอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างทันได้เลยนะคะ ช่างใจดีน่ารักนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็อย่างที่เราเคยบอกไปในหลาย ๆ คลิปนะคะ ก็คืออู่บ้านๆของเราเน้นโชว์ผลงานนะทุกคน เราเน้นโชว์ผลงานที่สวยงาม ถูกใจลูกค้าประทับใจลูกค้านะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รถที่สวยถูกใจนะคะ แล้วก็ลูกค้าแนะนำบอกต่อลูกค้าแบบนี้นะคะ เข้ามาที่อู่แบบนี้